สี่สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้นะครับ PrePlay จะพามาดูนะครับ ในการสั่งซื้อนะครับตัว POCO นะครับผม F สี่ จี ที นะครับ จะมีของแถมอะไรบ้างนะครับ พี่สั่งมาจากเว็บนะครับผมตัว เจ ดี Central ครับผมคือราคาที่พี่สั่งคือคือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมได้ของแถมก็คือเป็นตัว Xiaomi Watch เอส วัน นะครับ ตัว Active นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอครับ พี่เอาเป็นหน้าจอนะครับ บางคนอาจจะเอาตัวแท็บเล็ต แต่พี่นะครับเอาตัวหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ก็คือขนาดหน้าจอ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วนะครับ นี่เลย ที่ได้มาครับ พี่สั่งประมาณ วันที่เดี๋ยวให้ดูนะครับ พี่สั่งประมาณ วันที่สามครับผม วันนี้วันที่สามเดือนห้าเดี๋ยว พี่ขอ เบาเสียงหน้าจอนี่ครับ วันที่สามเดือนห้านะครับ บางทีมันอาจจะไม่เห็นนะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ ก็คือได้มาวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ วันเกือบเกือบยี่เกือบเกือบยี่สิบ วันครับในการรอของครับ เพราะว่าถ้าเป็นสีดำหรือว่าสีเงินนะครับ มันก็ไม่ได้รอของแต่พี่นะครับ ผมสั่งสีเหลืองครับมารีวิวเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวในการแกะกล่องนะครับ ในคลิปหน้าแต่วันนี้นะครับพี่จะพามาชมนะครับ ของแถมว่าของแถมมีอะไรบ้างครับอย่างนั้นครับพี่ขอแกะกล่องนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับของแถมนี่อันนี้คือได้มาสดๆร้อนนะครับเพิ่งได้วันนี้นะครับ ผมก็คือวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวพี่จะขอปรับกล้องลงให้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับของแถมนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เดี๋ยวพี่จะขอแกะเลย ก็ของแถมนะครับ ก็จะมีตัวนาฬิกาครับผมนี่นาฬิกาเป็นนาฬิกานะครับ ผมของ Xiaomi นะครับ ก็คือเป็นนาฬิการาคานะครับ ผมณตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอเช็คราคาก่อนณตอนนี้ราคาประมาณเกือบเกือบ สี่พัน นะครับผมหรือว่า สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนาฬิกานะครับของตัว Xiaomi Watch เอส วัน นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับกับตัวที่แถมมาให้ เดี๋ยวพี่จะทำการแกะกล่องในคลิปหน้านะครับ ว่าเป็นไงบ้างกับนาฬิกาตัวนี้ที่แถมมากับตัว POCO F สี่ จี ที นะครับ นี่เลยนี่ครับ ก็เป็นของแถมนะนี่ ถือว่าชอบครับ เพราะว่าราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ได้เหรียญคืนด้วยนะครับ นี่นี่ครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับกับการซื้อมาแบบว่าได้ของแถมเป็นนาฬิกา นี่ก็จะมีนะครับผมเป็นศูนย์ไทยนะครับ นี่เลย ต่อไปครับก็คือไฮไลท์นะครับ ก็คือตัวนี่ เป็นตัว โทรศัพท์มือถือนะครับ ตัว จี ที กล่องก็จะเป็นหนาๆครับผมหนักๆโอ้กล่องนี่คือโอเคมากครับผมเดี๋ยวขอเก็บกล่องนะครับ ก็จะมีนาฬิกา แล้วก็มีตัวสมาร์ทโฟนนะครับ POCO F สี่ จี ที นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู นะครับผม Snapdragon นะครับผม Gen หนึ่ง นะครับ นี่เลย แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็เป็นแรมนะครับ สิบสองจิก รอม สองห้าหก นะครับ พี่ซื้อมาใช้งานนะครับ รู้สึกว่าชอบตั้งแต่ เอฟ สาม นะครับ ดังนั้นพี่เลยสั่งซื้อมาใช้งานเองนะครับ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมในการสั่งซื้อครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับว่าพี่สั่งซื้อจริงๆนะนี่นี่ครับ อันนี้คือหน้าสั่งซื้อนะครับที่พี่สั่งซื้อซื้อโทรศัพท์แล้วก็ได้ของแถมคือจอกับนาฬิกานะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะขอแกะให้ดูนะครับว่าตัว ของจอนะครับผมจะเป็นยังไงนะ อันนี้พี่อยากจะมีคลิปแกะกล่องแยกให้นะครับ แต่วันนี้จะมาแกะ ให้ดูของแถมกันนะครับว่าของแถมที่เราได้มันเป็นยังไงบ้าง แต่ส่วนตัวพี่ว่าคุ้มนะครับกับราคาที่เราจ่ายไป ประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อย เดี๋ยวได้เงินคืนด้วยนะครับผม เจ ดี คืนเงินให้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ครับผมประมาณ หมื่นแปดพัน นี่เลย ถือว่าประทับใจครับผม นี่ นี่ครับ นี่เลยของแถมพี่ชอบนะ พี่เอามาใช้งานพอดีครับ จอไม่ได้จอไก่กานะครับ จอยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคนะครับของ Xiaomi แถมมีประกันให้ด้วยนะครับผมนี่ อันนี้คือจอนะครับ เห็นไหม นี่ครับจอ นี่ครับเรียบร้อย จอนี้มันเป็น ultra slim นะครับ ขอบจอตรงนี้ครับ ตรงแบบบางๆ ตรงนี้มันจะบางมากครับ เพราะว่าเป็น ultra slim นะครับ นี่ พี่ว่าโอเคนะครับผมในการใช้งาน ให้ดูอีกทีนี่เห็นไหมครับ ถือว่า สุดยอดครับสำหรับจอที่ให้มาครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาด้วยครับ แล้วก็ซื้อโทรศัพท์แถมทั้งสองอย่างนี้นะครับ นี่ นี่เลยครับผม เห็นไหมครับว่าเฉพาะของแถมพี่ก็ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมที่แถมมาให้เราถือว่าโอเคนะครับผมกับการที่ได้ของแถมประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ พี่จะให้มาดูว่าของแถมที่ได้ครับก็จะประมาณนี้นะครับในการสั่งซื้อตัว POCO F สี่ จี ที นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมีคลิป ในการแกะกล่องตัวนี้แล้วก็รีวิวให้ฟังแล้วก็ แกะกล่องตัวนี้แล้วก็รีวิวให้ฟังแล้วก็จะเป็นตัวแกะกล่องโทรศัพท์มือถือ แล้วก็รีวิวให้ฟังว่า พี่ทำการใช้งานมามันเป็นไงบ้างครับ แต่คลิปแรกอาจจะเป็นคลิปแกะกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิวอาจจะรีวิวนะครับนะครับ พวกในการทดสอบหน้าจอที่กลางแจ้งมันเป็นไงเดี๋ยวพี่จะมาทดสอบพวกเกมพวกอะไรให้ดูนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ